สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมก็มีเป็น พระดี ที่มี พุทธคุณสูงนะครับ แล้วก็มีพุทธคุณอยู่ในตัวนะครับ เป็น พระปีไม่ลึกนะครับ เป็นพระมเหศวรหลวงพ่อใหญ่นะครับ เป็นเนื้อโลหะสังกะสี100 ปีนะครับ วัดตโนดเตี้ยนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ เป็น มเหศวรนะครับ ของหลวงพ่อใหญ่นะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับ ก็สุดเข้มขลังนะครับ พระมเหศวรหลวงพ่อใหญ่นะครับ ก็สร้างจากสังกะสี วิหารหลวงพ่อใหญ่นะครับ หลังเก่า เดิมใช้เป็นอุโบสถนะครับ มาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับ จึงได้ ทราบประวัติความเป็นมาว่า หลังคา วิหารนะครับที่มุงด้วยสังกะสีแผ่นหนาๆสมัย ปลายกรุงศรีอยุธยานะครับ ต่อมา ก็มีการสร้าง อุโบสถขึ้นมาใหม่นะครับ ในปี 2535 จึงเปลี่ยนมาเป็น วิหารที่ประดิษฐานนะครับหลวง พ่อใหญ่นะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สมัยอยุธยานะครับ ก็ เมื่อมีการขุดแต่งโดยกรมศิลป์นะครับ ก็ได้ขุดพบพระบูชาพระเครื่อง นั้นนะครับ เป็นสังกะสีสมัยร.5นะครับใช้มุงขึ้นแทนวัตถุอื่นๆที่ ทรุดโทรมไปนะครับ วิหารหรืออุโบสถเก่าหลังนี้นะครับ ก็จึงมีประวัติ ว่าใช้เป็นที่บวช ที่ทำ พุทธาภิเษก วัตถุมงคลผ่านมามากมายนะครับ เช่นหลวงปู่กันวัดพระญาหลวง ปู่อั้น วัดพระญาแล้วก็เกจิดังๆนะครับ แล้วก็ท่านอื่นๆอีกมากมายนะครับที่เคยมานั่ง พระอุปชาณ อุโบสถหรือพระวิหารแห่งนี้นะครับ ก็ เมื่อมีการบูรณะนะครับซ่อมแซม วิหารใหม่ ทางวัดก็เลยจัดทำ เหรียญรุ่นนี้นะครับขึ้นมา ก็ทางวัดได้นำ เป็นสังกะสี โลหะ ของวัดนะครับ ก็เอามาทำเป็นพระนะครับ อย่างเช่นพระมเหศวรก็ซึ่งเป็นรุ่นเดียวแล้วก็รุ่นแรกนะครับ แล้วก็จะมีอีก ก็น่าจะ3รุ่นนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็น่าจะมีสักประมาณสัก3รุ่นนะครับที่ทำขึ้นมานะครับ ก็ พระนี้ก็จัดสร้างจำหน่ายที่วัดนะครับก็น่าจะหมดไปนานแล้วนะครับ ก็มีกล่องด้วยแต่ว่าองค์นี้ไม่มีกล่องนะครับ ก็สำหรับ พุทธคุณ มากมายนะครับ ที่แน่ๆก็จะเป็นสังกะสีอุโบสถเก่านะครับ ที่ เก่ามากเลยนะครับเป็น100 ปีนะครับ นี่ ก็จะ ขึ้นสนิมขึ้นอะไรแล้วนะครับนี่ ครับ ก็เป็นสนิมเก่านะครับ เป็นพระ อีกหนึ่งองค์หนึ่งรุ่นนะครับที่ น่าเก็บ สะสมไว้นะครับเพราะว่า สร้างไม่เยอะนะครับ สร้างไม่เยอะนะครับ ก็ สำหรับพระรุ่นนี้ถูกใจ พี่ๆอาจารย์ท่านใดแล้วก็ ชอบในการสะสมพระนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ผมก็ จะพยายามหาพระที่ราคาถูกๆนะครับ ที่ราคาไม่แพงนะครับ ก็ สรรหามาให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ ก็รับฟังกันแบบสบายๆนะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ